ผูกแกะทั้งทีต้องมีลูกเล่นกันซะหน่อย จัดไปเลย สามเปียสามแบบค่ะ แบ่งผมตรงกลางให้เท่ากันนะคะ ด้านหน้าแบ่งเป็น section เล็กๆ เก็บลูกผมให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยแว็กซ์ค่ะ และเราก็จะรวบแกะนะคะ แบ่งเป็น สาม ปอยค่ะ ปอยแรกจะแยกเป็น สอง แฉก หมุนทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกา บิด twist เป็นเชือกนะคะ ปอยถัดไปเราจะทำการถักเปียค่ะ ถักเปียธรรมดา แล้วก็ตรงกลางเราจะรัดเป็นปล้องๆ แล้ว flip จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะคะ รวบผมนะคะ อันแรกถักเปียค่ะ ถักเปียแบบปกติเลย อันที่สองเราจะรัดเป็นปล้องนะคะ รัดแยกผมตรงกลางแล้วฟลิปขึ้นค่ะ สักสามปล้องค่ะ ปอยสุดท้ายเราจะทำเหมือนเกลียวเชือกนะคะ เส้นหนึ่งหมุนทวนเข็มนาฬิกา อีกเส้นหนึ่งตามเข็มนาฬิกา แล้วจับมาพันกันค่ะ ก็จะได้สามเปียแบบนี้ ตกแต่งประดับด้วยกิฟอะไรก็ได้นะคะ วันนี้หม่าม้าใช้เป็นกิฟไอศครีมและกิฟดาวค่ะ ดูแสบๆซนๆ น่ารักดีค่ะ ทรงนี้ดูเหมือนจะทำยากนะคะ แต่เพื่อนๆไปลองฝึกทำดูนะคะ ทำไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ทำง่ายแล้วก็น่ารักด้วย คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หม่าม้าลีน่าพาทำสวยด้วยนะคะ